สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึง ตัว Sony อะไรนะ ซี วี ซี วี อี สิบ นะครับหรือ แซด วี อี สิบ อะไรก็แล้วแต่ผมแทนว่า อี สิบ แล้วกันนะครับ ตัว อี สิบ เนี่ยเมื่อกี้ผมแกะกล่องให้แล้วคราวนี้มาดูสภาพภายนอกคร่าวๆกันนะครับแบบ เปรียบเทียบกับอันอื่นนะครับแล้วปัญหาที่คิดว่าอาจจะทำให้ท่านไม่สนใจ นะครับหรือจะเป็นการตัดสินใจเพราะว่า จากเมื่อกี้ลองชาร์จแบตแล้วลองจับจับคร่าวๆดูนะครับก็รู้สึกว่ากล้องตัวนี้เนี่ย เหมือนออกแบบมาให้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักมากกว่าที่จะเอามาถ่ายตัวถ่ายรูปด้วยนะครับ อ่าเพราะว่ามันมันถ่ายรูปได้นะครับไม่มีอะไรแต่คราวนี้ผมว่ามันมันการใช้งานเนี่ย เขาจะเน้นถ่ายวิดีโอนะเขาจะตัดอ่าแรกคือก็ตัดตัดปุ่มโหมดออกไปตรงนี้เนี่ยโหมดตรงนี้ออกไปเลยนะครับสังเกตไหมครับกล้องทั่วไปเนี่ย มันจะมีโหมดทั้งนั้นมันจะมีโหมดให้ในการถ่ายรูปให้ปรับง่ายๆอ่าหมุนก็ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณจะสามารถถ่ายเป็น auto ถ่ายเป็น โหมด P โหมด A โหมด M นะครับได้โหมดได้แต่ไอตัวเนี้ยมันจะไม่มีนะครับมาดูกันนะครับเปิดเครื่องปุ๊บ ตัวปุ่มโหมดอยู่ตรงนี้นะครับกดมา มันก็จะมีถ่ายวิดีโอนะครับ อ่าถ่ายอ่านี่เป็นฟังเอโหมดแบบเป็นอะไรนะมีมีโหมดพิเศษอะไรของมันเยอะนะครับแล้วก็กดโหมดปกติที่เราถ่ายรูปตอนแรกเนี่ยมันจะถูกตั้งให้เป็น auto นะครับอ่าเป็นรูปสีเขียวเนี่ย เป็น auto ในสีเขียว คือเข้ามาเนี่ยปุ๊บถ้าเกิดคุณอยากจะ auto เลยนะก็คือแบบคนใช้ถ่ายรูปง่ายๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็คือเปิดมาปุ๊บถ่ายได้เลยแต่ถ้า อ่าคนต้องการถ่ายรูปแบบ อ่าแบบสร้างสรรค์นิดนึงไปซื้อเลนส์มาอยากอยากจะปรับเป็นโหมด A โหมด M อะไรอย่างเงี้ยจังก็จะลำบากนะเพราะคุณต้องกดไปตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็หมุนมาตรงนี้แล้วก็เข้ามาที่โหมด P โหมด A อ่าโหมด S อะไรพวกนี้นะครับอ่า ถึงจะเลาะได้นะครับปึ๊บพอตั้งไว้มันก็จะไปที่โหมดนั้นเลยครับถ้าคุณจะถ่ายเปลี่ยนอีกคุณก็ต้องมากดตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้ อาจจะเสียเวลามากกว่านิดนึงแต่ถ้าใครไม่ ไม่ได้เปลี่ยนโหมดบ่อยนะครับก็ไม่ไม่น่ามีปัญหา และอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือ อ่ามันไม่มี touch screen นะครับมันไม่มี touch screen มัน touch ไม่ได้เนาะต้องเข้าใจนะครับ บอกไว้ก่อนถ้าใครอยากได้ touch เนี่ยก็ไม่เหมาะนะครับ ไม่แนะนำนะครับถ้าใครอยากได้แต่ถ้าใครไม่เน้น touch ก็โอเคนะครับอ่า แล้วก็อ่าตัวแจ็คก็พูดไปแล้วนะครับในตอนแกะกล่องนะพูดซ้ำอีกทีก็ได้นะครับก็คือข้อดีก็คือนี่ครับมันมีทั้ง ใส่ไมค์ไมค์ทั้ง สามจุดห้า ที่มันมีช่องทั้งเสียบไมค์ทั้งเสียบหูฟังนะครับซึ่งตัวเนี้ยสำหรับราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับหรือหมื่นปลายๆพวกเนี้ยจะไม่มีทั่วไปจะมีแจ็คเดียวนะครับ อ่าอย่าง Panasonic นะครับก็มีจะมีเดียวไอ้ตรงนี้นะครับอยู่ข้างหน้า อ่า อย่าง เจ็ดร้อย ดี อย่าง E เอ็ม สาม ผมนะครับก็จะมีแค่อันเดียว ยกเว้น อาร์ พี นะครับ อาร์ พี จะมีสองอัน ก็คือ อาร์ พี มันก็จะเป็นตัวแพงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีให้ ซึ่งสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ อ่า อันนี้คือพูดถึงสภาพภายนอกนะครับ อย่างอื่นยังไม่พูดถึงนะ สภาพภายในซอฟต์แวร์ไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวขอเล่นจนชิคล่องก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู ส่วนน้ำหนักนะครับ คือมันเป็นเหมือนลูกผสมนะครับ ระหว่าง เอ ห้าพัน กับ เอ หกพัน เนาะ แล้วก็แต่ยกเทคโนโลยีของอะไร วี วัน Z แซด วี วัน ซี วี วัน มานะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เห็นชัดไหมนะพอดีไฟเปิดไฟไว้มันสะท้อน อ่า นะครับ นี่ผมเทียบกับ เอ หกพัน ให้ดูนะ คือไม่ลูกผสม เอ หกพัน เบากว่านะครับ นิดนึงประมาณ สี่ร้อยหกสิบ นิดนึงนะครับ อ่า ผมเอาแบบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่านะครับ อ่า ทั้งๆที่ เอ หกพัน มี อี วี เอฟ นะครับ มีแฟลชนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้ที่ผมพูดไปก็คือ มันไม่มี นอกจากมันไม่มี touch screen แล้วนะครับ มันไม่มีแฟลชด้วยนะ มันไม่มีแฟลช built-in ด้วยนะครับ ไม่มี อี วี เอฟ อย่างที่บอก อี วี เอฟ ก็ถ้าใครไม่ได้เน้นใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครเน้นใช้ก็จะลำบากนิดนึง ก็คือเวลาที่เราออกกลางแดด กลางแดดนะครับ อ่า แล้วเราถือกล้องจะถ่ายรูปเนี่ย บางทีเนี่ยแดดมันจ้ามากเนี่ย มัน มันจะมองไม่ค่อยเห็น แอล ซี ดี แต่ถ้าใครไม่ได้ไปถ่ายกลางแดด แดดมันร้อนครับ บางคนก็ไม่ได้ใช้หรอก ผมก็ผมก็ถ่ายในร่มแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า แต่พอแฟลชไม่มีปุ๊บเนี่ย คุณก็มันจะมี hot shoe ให้มานะครับ hot shoe ให้มา อ่า แต่ถ้าคุณใส่นี่มันก็ไม่เห็นนะครับ hot shoe ก็เป็น hot shoe ของ Sony ปกตินะครับ อ่า ถ้าใครมีแฟลช Sony ก็ for Sony ก็ซื้อมาใส่ได้นะ แต่ถ้าใครไม่เน้นแฟลชไม่เน้นอะไรก็ไม่ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ แต่นี้มันมีพวก Godox ถูกๆก็เยอะนะครับ ใครก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะ อ่า นะครับ ก็คือรูปร่างทั่วไปการจับถือที่บอกว่ามันก็เหมือนลูกลูกผสมระหว่าง เอ ห้าพัน เอ หกพัน นะครับ แต่ถ้าถ้าภาพภายนอกที่อ่าที่ไม่ที่ไม่ชอบก็คือไม่มีปุ่มปุ่ม dial นะครับ อ่า ไม่มีปุ่ม dial ทำให้หมุนลำบาก อ่า นะครับ แต่ที่บอกนะถ้าถ้าเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปตั้งค่าอะไรมากก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มี touch screen นะก็จะอาจจะอาจจะลำบากที่หนึ่งคุณต้องมาปรับที่ตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ปรับเยอะเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่าการปรับก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เนื่องจากผมชินแล้วนะเพราะผมเคยใช้ตัว Sony มา มันก็จะมันก็จะชินอยู่ แต่ถ้าใครไม่เคยใช้อาจจะต้องปรับมาปรับนิดนึงนะครับตำแหน่งปุ่มแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อ่า น้ำหนักอะไรก็กลางๆนะประมาณกับครึ่งโลนะ ก็คิดเอาแล้วกันว่าหนักอย่างนี้หนักประมาณนี้จะ work ไหม ถ้าใครไม่ชอบก็ หรือจะไปเอาพวก GoPro อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า แต่ผมก็ ก็ลองดูนะครับลองดูเขาตัวนี้มัน GoPro เนี่ยติดตรงเล็กจริง แต่กลายว่ามันต่อไมค์นอก ได้ต้องใช้อะแดปเตอร์มันซึ่งราคาสูงมาก สองพัน พันเจ็ด สองพันอะไรประมาณนะครับ อ่าแล้วต้องใหม่ก็ใส่ไปใส่มาเทอะทะใหญ่โตไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอไปลองถ่ายจริงก่อนนะว่าจะอธิบายอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆนะครับสำหรับสภาพภายนอกที่ดูแล้วอาจจะเป็นปัญหาในการสำหรับตัดสินใจในการเลือกก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ